ปัญญาแทรกเตอร์กำแพงเพชรสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาสองนะคะ พิกัดก็อยู่บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่สนใจแทรกเตอร์มือสองนะคะ เอาไปใช้งานค่ะ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวเป็นแทรกเตอร์สวยๆ สภาพเดิมๆนะคะ จากค่ายคูโบต้านะคะ วันนี้ขออนุญาตรีวิวเป็นรุ่น สี่สิบ แรงม้านะคะ มีทั้งรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี และ ดี ที นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสวยๆ สภาพสวยๆ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ ในส่วนของรุ่น แอล สี่สิบ นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ทางร้านนะคะมีหลากหลายคันนะคะ มีทั้งแบบชุดใบมีดดันดินแบบคานบนและคานล่างนะคะ ตัวนี้นะคะราคาเริ่มต้นที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ท่านที่สนใจนะคะ แล้วก็กำลังตามหารถแทรกเตอร์นะคะ เอาไปใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะก็สวยๆ ใหม่ๆ ใช้งานน้อยๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาชมที่ร้านได้นะคะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด นะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้นะคะ ทั้งสองเบอร์เลย วันนี้พามาชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรีวิวรายการไหนฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ